งานพี่เนี่ยถ้าเราเรียกกันจริงๆมันคืองานสไตล์ไหนครับ
ก็คือเป็นงานอิเรซุมิครับผมแต่ว่ามันจะเป็น modern ขึ้นมาอีกครับผมมันจะไม่ได้เก่าจ๋าตามที่ประยุกต์แล้วก็ซึ่งให้มันทันสมัยมากขึ้นใช่ที่จะไม่ได้แบบโบราณจ๋าแล้วก็จะไม่ใหม่จ๋าไม่ใช่แบบ
อืม
New Japan ครับผม
ได้แอบไปเห็น ป้ายทีมของดองโฮ
ขอเขามาทำทีมในไทยเป็นซัพพลายเออร์ของเขาด้วยผมอยากได้รางวัลสักรางวัลที่ในเวียดนามครับผมนี่คือเป้าหมาย
ครับ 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 โอเคครับวันนี้ SPT Tattoo ครับคนเสี้ยนเข็มเราจะมาดูงานอิเรซุมิเราอยู่ที่หมู่บ้าน เอสโทเรียรังสิตคลอง3นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันด้านในนี่ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับผมโอเคตามมาดูกัน อยู่ด้านในนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกัน โอเคครับสวัสดีครับคนเสี้ยนเข็มครับใน part นี้เรามาดูงานอิเรซุมิงานญี่ปุ่นผมไปเจองานหนึ่งมาของศิลปินท่านหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเขาเป็นใครขอเรียนเชิญครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อันนี้เราอยู่ที่ร้านของเขานะครับอันนี้คือพี่บอสครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมบอสนะครับผม Onilrezumi ครับผม
มาคร่าวๆดีกว่าผมขออนุญาตว่า งานพี่เนี่ยถ้าเราเรียกกันจริงๆมันคืองานสไตล์ไหนครับ
ก็คือเป็นงานอิเรซุมิครับผมแต่ว่ามันจะเป็น modern ขึ้นมาอีกครับผมมันจะไม่ได้เก่าจ๋าครับผม
ครับผมสำหรับพี่งานแบบนี้มันคืออะไรครับสำหรับพี่
ใช่ สำหรับผมใช่ไหมมันคืองานญี่ปุ่นแบบโบราณที่ประยุกต์แล้วก็ซึ่งให้มันทันสมัยมากขึ้นใช่ที่จะไม่ได้แบบโบราณจ๋าแล้วก็จะไม่ใหม่จ๋าไม่ใช่แบบ
อืม
New Japan ครับผม
ครับผม
ใช่
ก็คือได้ครับว่าเป็นศิลปินรุ่นใหม่ที่ไฟแรงมากๆคือผลงานโดดเด่นมากสำหรับผมนะผมไปเห็นมาคือทั้งลายเส้นและสีมีความโดดเด่นมากอยากให้อธิบายหน่อยว่าได้ inspiration มาจากไหนครับผม
Inspiration จากเวียดนามครับผมถ้าเป็นแบบพวก งานแนวของทางที่ผมทำนะครับผมจะวางงานค่อนข้างใหญ่ๆเพราะผมตอนไปเวียดนามเนี่ยครับก็ไปถามเขามาว่าการวางงานเนี่ยเขาวางงานยังไงอะไรยังไงเขาก็จะบอกผมมาว่าประมาณนี้มันจะมีเรื่องของเหมือนเลขาคณิตครับที่เป็นสี่เหลี่ยมอะ
อืม อ่า ครับ ครับ
ใช่แล้วเขาจะให้แบบว่าแบ่งภาพที่หลังเราให้เป็นสี่เหลี่ยม
อือฮึ
แล้วก็ทำเป็นอะไรเป็นตัว x อีกทีหนึ่ง
ครับผม
แล้วก็มาดูว่า ในช่องสี่เหลี่ยมนั้นอะเราวางงานได้เต็มช่องไหมทั้งสี่ช่อง
อืม อ่า
ใช่ครับผมมันจะแบ่งเป็นสี่ช่อง
อืม
ใช่ครับผม
มีความ ละเอียดและ detail เยอะมากในงานแบบนี้เนาะที่เรียนรู้มา
ใช่ครับมากมากครับผม
อืม
มันมีตั้งแต่แบบดินน้ำลมไฟขึ้นไปด้านบนอะไรเงี้ยอันนี้จะเป็นอ่ะ พี่ผมอีกคนหนึ่งพี่ยิ่งนะเป็นคนแนะนำมาใช่ครับผมใช่
อืม อืมแล้วคือนี่คือเข้าวงการมาคือตั้งแต่เราเริ่มเรียนรู้งานพวกเนี้ย นานไหมครับก่อนที่เข้าวงการนี้เริ่มเราเริ่มมายังไง
ผมสักมาทั้งหมด8 ปีสมัยตั้งแต่แบบเรียนมหาลัยแรกๆเลย
มหาลัย
แล้วมหาลัยเลยแล้วตอนนั้นแต่ประมาณ8 ปีที่แล้วก็สักมั่วซั่วไปทั้งหมดก็ประมาณ6
อืม
ปี
6 ปี
6 ปีที่แบบว่าหลงทางมาไม่รู้ว่าจะเอาเป็นงานแนวไหนดีครับผมแล้วผมไปเจองานเวียดนามสมัยประมาณ2
อ่า อืม
ปีที่แล้วผมไปเจองานเวียดนามแล้วเงาเขาสวยมากและผมรู้ว่ามันคือเงาน้ำที่แบบไม่ได้ผสมขาว
ครับ อืม
ครับผมแล้วผมก็เลยทักไปหาพี่โอบางแค แล้วผมบอกว่าพี่ผมอยากทำงานอย่างเงี้ยครับผม มันแนะนำได้ไหมว่าผสมยังไงอะไรยังไงพี่โอเขาบอกว่าพี่แนะนำไปหาพี่โอเฮทูเฮอร์มิทครับผมเขาจะเป็นใช้เป็นเกวอตแทนนะครับผมของเกวอต23 อิงนะครับผมก็เลยทักไปเอ้าอยู่ใกล้ๆเองเราก็เลยไปครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมทำงานญี่ปุ่นเลยเพราะผมชอบงานของเวียดนาม
ชอบงานเวียดนาม
ใช่ครับผม
ซึ่งลายเส้นที่เขาเรียกลายเส้นที่โดดเด่นไม่เหมือนอิเรซุมิดั้งเดิม
ใช่ครับ
ก็คือก็จะมีการรับวัฒนธรรมอย่างอื่นเข้ามาผสมกันด้วย
ใช่ครับผมใช่
อืมได้ความรู้มาจากใครเห็นเมื่อกี้พูดได้จากใครบ้างครับที่ให้คำแนะนำเรา
พี่พี่อย่างเติร์กพี่โอเอกลินครับผมแล้วก็พี่โอบางแคเขาเป็นคนที่ แนะนำผมช่วงแรกๆเลยครับผม
เราได้ว่าอาจารย์ได้ไหม
อ๋อเรียกก็ถือว่าเรียกว่าได้นะใช่แล้วก็ถือว่าเป็นอาจารย์ผมเหมือนกันนะเพราะบางทีเราไม่รู้แล้วเขาให้ความรู้เราอะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือว่าได้อาจารย์ได้เลย อืม อ๋ อ
ใช่ครับผม
ก่อนอื่นเรามาดูงานของเขาในช่วงแรกกันดีกว่าว่าเป็นมายังไงครับผมอ่ะขอเชิญแบบหน่อยครับ อ่านี่ครับนี่คือแบบงานในช่วงต้นในการเริ่มทำงานในวงการนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมช่วงต้นเลยครับผม
ครับลองอธิบายหน่อยครับว่าได้ inspiration มาจากไหนครับผมงานสองชิ้นนี้
อันนี้จะเป็น เป็นโรนิน สู้กับซามูไรนะครับผมตัวนี้จะเป็น inspiration ผมก็จะคือผมชอบเป็นพวกโรนินซามูไรหรืออะไรพวกนี้อยู่แล้วครับผมเป็นพวกอาวุธอะไรนะครับใช่ผมก็เลยอยากได้แบบว่าให้มันอยู่ในขาเราที่แบบ แทงลงมาได้ให้มันเป็นแนวเฉียงช่วงแรกชอบแนวเฉียงเพราะมันดูยากมัน
อืม
detail มันยากมากในการที่จะจัดวางงานครับผมผมก็เลยทำ
นั่นคือความยากของมันเลย
ใช่ครับมันจะเฉียงลงมาเนี่ยครับ
อ่าครับผม
เขานี่
แล้วในเรื่องของสีเนี่ย นี่ยังไงครับตรงช่วงนี้ลงยากไหม
อันนี้ยากครับผมอันนี้แค่เฉพาะฝ่ามือหนึ่งก็4 ชั่วโมงแล้วครับผมเพราะว่าผมใช้ผมไม่ได้ปูเหลืองก่อนใช่ผมจะทำเป็นแบบตีเป็นช่องสีหรือตามสีเลย
อ่าฮะ อ่าอ่า อืม
แล้วก็ทำเลยนะตอนนั้นครับผม
ครับ เทคนิคพวกนี้เรามีชื่อเรียกไหมการทำรายละเอียด detail ด้านในพวกนี้
เป็นเนื้อผ้าลายผ้ามากกว่าครับผมใช่เป็นลายผ้าพวกเนี้ยคือเป็นลายผ้าของตัวละครนั้นๆ
ลายผ้า อืม
ใช่ครับผมเนี่ยเป็นลายผ้าหมดเลย
อืม
เนี่ยลายผ้า ส่วนนี้ก็เป็นเนี่ยจะเป็นลายผ้าเหมือนกันครับผมใช่
อืมโหดูนะฮะว่าโหรายละเอียด detail นี่คือแบบแน่นมากแล้วในเรื่องของสีนี่คือแบบรับรองว่าสดแน่นอน
ครับผมสดแต่ว่าเรื่องโทนสีมันอาจจะเป็นโทนร้อนนะผมเพราะในอันนี้เป็นขาแรกที่ผมทำงานสไตล์นี้เลย
ครับ ขาแรกเลย
ใช่ครับผมขาแรกเลยของงานที่ผมเริ่มทำเลย
นี่ขนาดขาแรกนะเนี่ยโอ้โห
นี่ขาแรกครับผม
ผมบอกเลยว่าไฟแรงมากๆโอ้โห
ใช่ ปีที่แล้ว
ครับผมอ๋ออันนี้ก็อยู่ในผ้าใบประกวดนี่ใช่ไหมเอ้ยผ้าใบผลงาน
ใช่ครับ ใช่ครับผมภาพปลายผลงาน
อืมอันนี้คือได้ไอเดียมาจากไหนอะไอตัวด้านล่างหรือว่าคิดรวมกันมา
อันนี้ อันนี้คือผมได้มาจากตอนนั้นผมเสพงานของดองควันโฮที่เป็นศิลปินเกาหลี
ครับ
ครับผมแล้วก็ผมก็เลยแบบชอบในการแบบเป็นนามาคุบิอยู่แล้วนามาคุบิคือหน้าศพอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม ครับ
ผมชอบอยู่แล้วผมก็เลยเอามาใส่แล้วก็แบบเป็น
อ่า
concept ที่แบบแทงเข้าไปทะลุเข้าไปอืย่างเงี้ยครับ
อ ม อ่า
โทษ detail
อืมอ่ะเดี๋ยวลองหันหลังให้หน่อยครับขอลองหันหลังให้ดูหนะครับ
ใช่
โอ้นี่นะลายผ้ามีเสือด้วยนี่
ใช่เป็นเหมือนแบบเป็นผ้าคลุม
เดี๋ยวลองเฉียงฝั่งนี้นะครับลองเฉียงนี้ประมาณนี้ครับ
ของเขา
อืม
เนี่ยมันจะตรงลงมา
ครับผม
ใช่ครับ
โอ้ compose ชัดเจนทุกอย่างสวยงามมาก เป็นอะไรที่แบบนี่ขนาดงานแรกนะเนี่ย
งานแรกแต่ว่ามันก็สำหรับผมยังมันยังแบบ ต้องมันได้อีก
มันได้อีก
ครับ ใช่เขาเลยทำเป็นขานี้ต่อมาใช่ครับ
อ่าครับเรามาดูขานั้นต่อแล้วครับ
อันนี้คือ อันนี้ขานี้
อ่าครับขออนุญาตครับ
อันนี้ก็
นี่คืองานต่อมา
ใช่ครับผม อันนี้ก็การวางแบบมันจะแน่นกว่าแล้วมันจะดูแบบเป็นมิติกว่าครับผม
อืมซึ่งยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จแต่วันนี้ทำได้ประมาณเดือนกว่า
อ๋อระยะห่างกัน
ไม่ฮะอันนี้ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
อันนี้เพิ่งมาเริ่มปีนี้เดือนกว่าใช่ครับผม
เพิ่งมาเริ่มปีนี้ อืมเราวางไอเดียได้ไงครับขาข้างนี้
ขาข้างนี้คือก็เป็นแบบเน้น detail เกาะไปเลยก็คือผมจะวางงานประมาณ70%อยู่แล้วถ้าสังเกตได้ตัวละครกับอะไรเงี้ยคือ 70%
อืม อ่าฮะ อืม อ่าฮะ
background ประมาณ30
อืม
ใช่ครับผม
เหมือนเดิมครับงานนี้คือได้ไอเดียมาจากไหนที่เรา ออกแบบมา
อันนี้ได้ไอเดียมาจากพวกเวียดนามเดิม
เวียดนามเหมือนเดิม
ใช่เหมือนเดิมเลยแต่ว่าผมจะปรับเปลี่ยนหลายอย่างมากเพื่อให้เข้ากับขานี้ความจริงเกาะมันจะแผ่ออกมา
ครับ อ่าฮะ ครับ
พอแผ่ออกมาปุ๊บเนี่ยมันไม่สามารถวางตรงขาได้ผมต้องวาดใหม่ให้เข้ากับขา
อืม
ต้องวาดใหม่หมดเลยครับผม
ครับผม อืม
หน้าตัวละครก็เปลี่ยนใหม่จริงๆงานเนี้ยคือมันเป็นรูปภาพจากญี่ปุ่นเป็นรูปภาพเก่าๆเนี่ยนะที่เขาวาดกัน
อ่าฮะ อืม
แล้วผมก็เอามาใส่แต่ว่าคือ compose งานเนี่ยก็คือ70%ที่จากเวียดนามเหมือนเดิม
อืม
ครับผม
เป็นแบบเป็นหุ่นที่แบบมั่นคงกับพี่มาก
ใช่
<laughs> คือขาสองข้างทุกอย่างคือพี่เลย
ใช่ครับผมอันนี้ก็ช่วยอันนี้ขานี้ช่วยกันคิด
อ่าฮะ
ขาเนี้ยคือช่วยกันคิดเลยกับหุ่นเพราะว่านี่ก็ออกแบบได้ใช่ก็ช่วยกันคิดด้วยกันแต่ขานี้คือผมว่าอันนี้ก็ประมาณสัก90%
อ่าครับ อ่า อ๋อครับ อืม
ความคิดเห็นบ้างแต่ว่าก็จะตกไปบ้างเพราะผมจะเอาในสไตล์ที่
อ่า อ่า
ผมทำให้มันมาออกมาเด่นที่สุดครับผม
ครับ อันนี้เรายังไม่แนะนำตัวเลยอันนี้พี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อแบงค์ครับ
ชื่อแบงค์อันนี้คือ ชอบงานสักแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับเพิ่งมาเปลี่ยนเป็น
เพิ่งมาเปลี่ยน
อิเรซูมิญี่ปุ่นสักพักหนึ่ง
อ๋อ เราได้ความรู้สึกไงทำไมเราถึงรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนมาเป็นงานแบบนี้
ไปดูหนังมาครับ
อย่างนี้เลยเนี่ยพี่
ไปดูหนังใน Netflix มาครับแล้วตอนนั้นไปเจอพวกเรื่องยากุซ่าอย่างเงี้ยแล้วเราก็เสพยาวเลยแล้วพอชอบวัฒนธรรมชอบอะไรเขา
อืม อ่าฮะ อ๋อ เราเลยชอบไปเลยคราวนี้
ก็เลยสักยาวเลยครับ
แล้วก็ให้ความมั่นใจกับ
กับเพื่อนคนนี้
เออเป็นเพื่อนผม
อ่าฮะ
ที่มหาลัยแล้วก็เป็นลูกค้าผมก่อนก็ที่หลังอะที่เป็นลูกค้าผมแล้วผมก็เลยว่าเฮ้ยแบบเราไปดูไอ้จุดเริ่มต้นคือไปดูงานพี่ยิ่งนะ
อ่าฮะ อ๋อ อ่า ครับ อือฮึ
ยิ่งยังเตอร์ครับผมอะไรก็คือโปร
อ่า
นั่นแหละแล้วก็เลยกลับมาใส่เลย
อืมครับเดี๋ยวขออนุญาตเชิญมาใกล้ๆนิดนึง
ครับผม
อ่าครับอันนี้คือเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันก่อนแล้วก็เป็นลูกค้า
อืม
ใช่ครับผม
อันนี้คือยอมใจเองหรือว่าบังคับ
ยอมครับยอม
ยอมมั่นใจเพื่อนมากและผลงานที่ออกมาก็คืออย่างนี้เลย
ใช่ครับ พอใจครับ
ครับเรามีโปรเจกต์ตรงไหนไหมของเพื่อนเราที่เราอยากได้
น่าจะเป็น full body อะ
full body เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับให้เป็น
อ่า
full เต็มตัวไปเลย
ได้คิดแบบคร่าวๆไว้ยังให้เพื่อนของเรา
มีครับผมก็จะเป็นแบบอ่ะข้างบนก็จะเป็นเทแล้วมันเป็นงานแก้ครับผม
ครับ
งานแก้เราไม่ผมจะไม่ค่อยเน้นพวกคนเพราะว่าคนจะมีสีเนื้อพอมีสีเนื้อปุ๊บเนี่ยเวลาเราวางแบบไปอ่ะมันไปโดนงานเก่ามันก็ดำ
ครับ อ่า ครับผมอ่าฮะ
เนื้อมันจะดำมีด่างมีอะไรเงี้ย
อืม อ่า
ผมเลยวางเป็นเทพมากกว่า
อ่าโอเค
ในคอนเซ็ปต์ต่อไป
อืมโอเคครับแล้วเดี๋ยวมันจะมีโปรเจกต์พิเศษที่พี่บอกว่าเตรียมเอาไปประกวดที่
เวียดนามผมใช่ใช่
เวียดนามเลยอันนี้เป็นโปรเจกต์พิเศษ
พิเศษเลย
เดี๋ยวเรามารอชมกันนะครับผมเดี๋ยวขอเรียนเชิญแบบอีกท่านโอ
ได้ครับผม
เคครับขอบคุณมากพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับมารับแบบอีกท่านหนึ่งอันนี้คือโปรเจกต์งานที่เราเตรียมไปประกวดที่
เวียดนามครับผมใช่ใช่ประมาณนี้
เวียดนาม นะครับ โอ้เราลองอธิบายซิว่าไกด์ไอเดียเราได้ inspiration มาจากไหนครับผมอันนี้
เป็นภาพญี่ปุ่นครับผมเป็นแบบว่าโอนิใช่ไหมครับผมแล้วก็แบบเหมือนแปลงกายอ่ะเขาใส่แบบใส่ชุดอะไรเงี้ยอันนี้จะเป็น
ครับ อ่า อ่าอ่า อืม
คอนเซ็ปต์เนี้ยคือโอนิจำแลงเป็นแบบเจ้าของแบบเนี่ยครับผมเป็นคนตั้งเลย
ครับ อ่าฮะ โอ้โห
ใช่ครับผมเพราะว่าอันเนี้ยใส่ชุดเหมือนคนนะครับผมคอนเซ็ปต์ก็คือมันมีเรื่องราวตรงที่ว่าอ่ะซามูไรคนเนี้ยจับได้ว่าคนเนี้ยคือเป็นปีศาจนะ
ฮะ อืม ครับ
ก็เลยแบบว่าแปลงกายกลับมาเป็นปีศาจเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า อืมเดี๋ยวขออนุญาตอ่ะถกมาหน่อยอ่ะ
นี่จะเป็นซามูไร ใช่ครับ
ไว้ทั้งหมดก็ได้ครับประมาณนี้โอเคครับโอ้
อืม นะครับผม
ถึงตูดเลย
ใช่ครับผมมันก็จะมีขาอีกสองข้างตอนยังไม่ได้วางแบบ
อือหือ ครับ อ๋อตอนนี้ระวังไว้แค่นี้ก่อน
วางไว้แค่นี้ก่อนกะจะอัดช่วงบนให้จบก่อน
โหผมชอบ detail ตรงช่วงนี้มากเลยนะแบบมีความแบบมิติอะลายผ้า
ลายผ้า ใช่ครับผม
โดดเด่นมากผมรอดูตอนลงสีไม่ไหวแล้วเนี่ย
ละเอียดมากครับผมตาแทบแตกอันนี้เส้นนี่ก็ได้ประมาณ95%ครับ
ครับผม อ่า
บางอย่างยังไม่ได้เก็บเพราะว่า
อืม
จะมีเส้นผมอีกที่ต้องเก็บ
อ๋อ มีต้องอีกเยอะเลย
ใช่ครับผม
กี่ชั่วโมงครับวางอย่างนี้ไปนะพี่
วันนั้นทำไปประมาณ9 ชั่วโมงครับผม
9 ชั่วโมง
เลาะรวดเดียว9 ชั่วโมง
โหรวดเดียวเก้าชั่วโมง
ใช่ครับผม
แบบทนไหวใช่ไหมครับ
วายุครับ
วันอยู่นะอันนี้ขออนุญาตพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อกิตครับผม
ชื่อกิต
ครับผม
หล่อมากบอกเลยหล่อมากหน้าเหมือนรุ่นพี่ผมมากเลยคนเนี้ย <laughs> ตอนแรกเดินมาใช่ปะวะผมก็มองใช่ปะวะไม่ใช่หรอกมั้งแต่ก็เหมือนแล้วทำไมเราถึงเลือกที่จะเลือกงานแบบเนี้ยเข้ามาในตัวเรา
ต้องบอกว่า เราชอบงานญี่ปุ่น
ครับ
งานรอยสักญี่ปุ่นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ครับผม
รอยสักเดิมที่สักไว้ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นสไตล์ญี่ปุ่น
ครับ
แล้วพอดีศึกษาอยากจะสักเพิ่ม ให้มันเต็มแขนแล้วก็รวมถึงหลังก็เลย ลองศึกษางานจากใน Facebook ว่ามีช่อง
ครับ
แนวสักลายญี่ปุ่น
อืม
ตอนนี้มีใครบ้างที่น่าสนใจก็ค่อยๆดูมาซึ่งช่างโอเฮอร์มิตก็เป็นท่านหนึ่งที่เข้าไปศึกษาแล้วก็ค่อยๆต่อมาเพราะว่าตัวบอสเองเป็นเพื่อนแล้วก็เป็นรุ่นน้องที่รู้จักช่างโอ
ครับ อืม
ก็เลยคลิกต่อมาจนมาคลิกกับงานที่บอสเคยทำไว้ก็คือตัวขาเมื่อกี้
อืม ครับ
แล้วก็เลยถูกตกมาเหมือนกัน ว่าเฮ้ย
<laughs>
งานถูกใจเราก็เลยลองติดต่อ
ถูกใจเลยอ่า
บอสเข้ามาสอบถามทั้งในเรื่องของคอนเซปต์งาน
อืม ครับ
แล้วก็ตัวราคาค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ในการสัก
อ่าฮะ อืม โหยสุดยอดมากเห็นแล้วแบบจี๊ดเข็มเลยอะ คือเห็นแล้วคือให้ความไว้ใจกับพี่บอสเลย100%ถึงขั้น
ไว้ใจ
มอบร่างกายเราให้เขาเลย
ใช่
มีตรงไหนมาที่อยากจะลงในร่างกาย
ก็ตามที่บอสบอกก็คือพอหลังเสร็จก็ขาเต็มสองขา
อืม ขาไปเลยครับ อืมแล้วช่วง
ส่วนตรงนี้ก็จะเว้นไว้
ออเว้นไว้อ๋อตามแบบงานญี่ปุ่นเลยก็คือจะเว้นด้านหน้าไว้เหมือนกับยากุซ่านะ
ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันเบรกหน้าครับผม
ถ้าพูดถึงเรื่องเก็บผลงานของศิลปินต่างๆ ผมชอบเก็บเพราะว่ามันมี story ครับผม แล้วผมชอบเป็นแบบว่าอะไรนะไว้ดูลายมือของแต่ละท่านแต่ละบุคคลอะไรเงี้ย เพราะลายมือแต่ละบุคคลก็ต่างกัน แม้ว่าจะเป็นแบบญี่ปุ่นเหมือนกันก็ตามนะครับผมเลยชอบแบบศึกษาพวกงานภาพเขียนภาพอะไรครับ
อ่าครับเมื่อกี้ผมได้แอบไปเห็น ป้ายทีมของดองโฮ
อ๋อครับผม
อันนี้คือพี่ได้อยู่ในทีมใช่ไหม
ใช่ครับผมอยู่ในโปรทีมของดองโฮครับที่เวียดนาม
เฮ้ย พิเศษแบบพี่
<laughs>
คืออันนี้คือถือว่าเป็นทีมที่ใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่เวียดนามตอนนี้ก็ใหญ่อยู่ครับผมมีเยอะหลายคนอยู่ครับตอนแรกก็จะมีแบบพี่โอเอกลินนะครับผมพี่ทูธมิตรครับผมเป็นคนแรกเป็น
อืม อ่าฮะ
pro team คนแรกในไทยของไทยเลย
ครับ อ่าอ่า
ที่ไปได้เข้าทีมที่เวียดนาม
โห
ใช่ครับผมแล้วก็เหมือนแบบเขาก็แนะนำ
ครับ
ผมเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะรับไม่รับใช่ไหมครับผมแล้วผมได้ไปเจอเขาที่เวียดนามใช่เขาก็เลยรับมาครับผม
อืม อ่า อืม
จะมีเดี๋ยว
โหแล้วเขาไปแบบสะดุดตาเราผลงานไหนครับแม่ถึงแบบ
ผลงานขาแหละครับผม
ขาที่เมื่อกี้ที่สัมภาษณ์ไป
ขา ใช่ครับผมใช่ครับผมอันนี้จะเป็นโปรทีมของพี่โอเอกลินครับผม
โห อ่าครับผม
นี่พี่โอเอกลิน
อืม
ใช่ครับ
ที่ได้รางวัลญี่ปุ่นเยอะที่สุดในประเทศไทย
ใช่เยอะมากครับผมใช่ครับผมเรามีเยอะมากหลายคนแต่ละคนนี่ผลงานเทพทั้งนั้นเลยครับ
โห ครับ
ระดับเอเชียทั้งนั้นเลย
โห
ใช่ครับผมเนี่ยอันนี้จะเป็นผม นะครับผม
อืม
อันนี้จะเป็นเกาหลี
ต้องบอกเลยนะว่าเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงที่แบบทำงานสไตล์นี้แล้วได้เข้าไปอยู่ในทีมใหญ่แบบเนี้ยในระยะเวลา แบบกี่ปีนะพี่
2 ปีครับ 2 ปีกว่า
สองปี ถือว่าประสบความสำเร็จ
ใช่ถือว่าก็ถือว่าผมก็ภูมิใจแล้วครับ
ความรู้สึกเราเป็นไงที่เราแบบได้เขาติดต่อมาครั้งแรก
ใช่ เออก็ดีใจครับผมเพราะตอนนั้นแบบว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันคือทีมอะไรอะไรยังไงแต่ว่าคือแบบเห็นกับพี่โอเขาแบบ มีผลิตภัณฑ์ใช้มีอะไรใช้ด้วยครับผมแล้วเขาก็สนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ได้อีกอะไรอีกไม่ใช่แค่พอเป็นในทีมอย่างเดียวก็คือมีสปอนเซอร์เรื่องผลิตภัณฑ์เข้ามาด้วย
อ่าอ่า อืม ครับ อืม
ใช่ครับผมก็เราจะได้ใช้ฟรีตลอดปีเลย
อ่าฮะ
ใช่ครับ
เราจะเห็นได้เลยว่าแบบคือ ด้วยงานที่โดดเด่นแล้วคือลายเส้นเอกลักษณ์เฉพาะของเขา ทำให้ไปถึงจุดนี้ได้คือโหแม่งโคตรพิเศษเลยอะ โหแล้ว
เขินเลย
เฮ้ยผมไม่ได้อวยผมชอบส่วนตัวแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าจะมีฟอร์มทีมในไทยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อ่ะ
ขอเขามาทำทีมในไทยใช่ครับผมแล้วผมเป็นซัพพลายเออร์ของเขาด้วยที่เป็นผลิตภัณฑ์ของดองโฮนี้ผมก็เลยขอมาทำทีมในไทยเลยแล้วกัน
ครับ ครับ อืม
ใช่ว่าแบบเราจะได้แบบว่าสนับสนุน artist ในไทยได้ด้วยใช่ครับผมให้แบบว่ายกระดับช่างไทย
ครับ ครับ
ดีกว่าให้แบบเฮ้ยลูกค้าเห็นอ่ะสมมุติว่าผมอ่ะเป็นลูกค้านะผมเห็นคนเนี้ยเฮ้ยเขามีสปอนเซอร์เข้าด้วยอ่ะเฮ้ยเขาเป็นใครอ่ะเขาก็มันก็สามารถแบบ
ครับ ครับ
เอาง่ายๆเรื่องราคาเขาสามารถเรียกราคาได้สูงขึ้นอีกเพราะว่า
อ่า ครับผม
เราเป็นแบบเฮ้ยมีคนสปอนเซอร์นะมีอะไรนะใช่ครับผมเป็นในเรื่องนี้ด้วย
อ่าอ่า อืม ด้วยความที่เป็นคนรุ่นใหม่ก็คือก็ หลายๆอย่างเราก็เดินทางมาเยอะใช่ไหม
ครับ
แล้วผมอยากรู้ว่า inspiration ของเราอะที่เราใช้พัฒนาตัวเองถึงจุดนี้ได้อะเรายึดหลักอะไร ของตัวเรา
ผมเป็นปกติผมเป็นนักกีฬาอยู่แล้วแล้วคือผมชอบแบบการที่แบบว่าแข่งขันใช่ครับผมจะไปประกวดอะไรเงี้ยเราถ้ามุดเราแพ้เราผมไม่เสียใจนะผมต้องปั้นงานไปชนะให้ได้
อ่า อืม อ่า อ่าฮะ
นั่นแหละครับผม
แล้วก็มาถึงจุดที่เป็นงานสัก
คือผม ใช่ครับ
ใช้ความรู้สึกเดียวกัน
รู้สึกเดียวกันครับผมสมมติผมไปแพ้ใครเนี่ยผมก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรหรือผมไม่มีความรู้สึกอย่างนั้น
อืมอืมอืม
ใช่ผมมีความรู้สึกแค่ว่าเราอยากทำให้ดีกว่าเดิมแล้วไปชนะเขาให้ได้ใส่สักวันหนึ่งใช่ครับผมเป็นอย่างนั้นเลย
ครับ อ่าฮะ อืม โหเป็นอย่างนั้นเลย
ใช่ครับผม
เป้าหมายต่อไปที่เราวางไว้ในการทำงานในสายเนี้ยเราวาดฝันอะไรไว้ที่คิดว่าเราจะแอฟริกในอนาคต
เออผมอยากไปแบบผมอยากได้รางวัลสักรางวัลที่ในเวียดนามครับผมอันนี้คือเป้าหมายผมแล้วก็จัดงานประกวดเอง
ครับ อืม อยากจัดงานของตัวเอง
ใช่ครับผม ใช่ big contest เลยแบบใหญ่ๆเลยใช่ครับผม
Big Contest เลยอ๋อ เดี๋ยวเราก็จะต้องมารอดูการเดินทางของพี่บอสกันนะครับศิลปินรุ่นใหม่ไฟแรงอีกคนหนึ่งที่ บอกว่าโดดเด่นมากๆในอนาคตนะบอกเลยครับก็เดี๋ยว ลองฝากนะว่าถ้าคนส่วนใหญ่อยากได้งานของพี่หรือว่าอยากจะมาสัมผัส
ครับผม
ในร้านโอนิอิเรซุมิเนี่ยติดต่อทางไหนได้บ้างครับ
ทาง Facebook ผมก็ได้ผมธนวัฒน์แซ่เฮงครับผมเป็น TNAWAT
ครับผม
SAEHENG ครับผมแล้วก็สักลายรังสิตโอนิททูเป็นเพจครับผม
อ่า อ่า ที่นี่อยู่ที่ไหนนะครับการเดินทางมา
ใช่ครับ รังสิตคลองสามธัญบุรีครับผมไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลจากเส้นเลียบคลอง
อืม อ่าโอเค
มันอยู่ติดเส้นเลียบคลองเลยครับผม
โอเคครับผมครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ใน ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับผม